สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กระทงฝีมือดลยาแสงทองเองนะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ รอบทิศทางนะ ก็จะเป็นลวดลายตองแบบง่ายๆนะครับ ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ ก็จะมีต้นกล้วยนะครับทำเป็นฐานกระทงนะครับ มีใบตองทำเป็นกลีบกระทง แล้วก็มีดอกไม้ประดับ ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ หรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าดอกสามปีนะครับ แล้วก็มีดอกพุดนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ นี่ รอบทิศทางนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นขนาดกลางๆนะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเนาะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีพับกลีบนะครับ เดี๋ยวชั้นแรกนะครับ ชั้นแรก ก็จะพับเป็นกลีบแบบหักคอม้านะครับ นี่ ฉีกตองประมาณนี้นะครับ พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็หักลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ เราต้องฉีกตองไว้ในขนาดที่เท่าๆกัน แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับหักลงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เย็บ ของดนใช้แม็กนะครับ หรือว่าใครอยากใช้เข็มกับด้ายแบบโบราณก็ได้ ถ้าใช้แม็กมันก็เสร็จไวนะครับ เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะครับ จนได้ขนาดนะครับ วงกลมที่มันพอดีกับฐานกระทงของเรานะครับ อันนี้ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรก ชั้นที่สองที่ประดับดอกไม้ก็จะมีวิธีพับกลีบไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ ชั้นที่สองเราฉีกตองประมาณนี้นะครับ เราพับครึ่งลงแบบนี้ อย่าให้ตองแตกนะครับ พับครึ่งลงแบบนี้ แล้วเราทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ครับ นี่ เราได้แบบนี้ เหมือนหลังคาบ้าน แล้วเราให้ใช้ดอกสามปี ชั้นแรกเป็นดอกสามปีเนาะ ก็คือดอกบานไม่รู้โรยนะครับ วางตรงกลางเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พับกลีบเข้ามา ชั้นที่สองก็พับกลีบเข้ามาทบกัน เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อว่ากลีบอะไรนะครับ พับแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็แม็ก นี่ นี่ครับ แล้วเราก็ทำให้ครบเป็นวงกลมแบบนี้โดนทำ24 ชิ้นนะครับ ได้ครบเลยนะครับ อ้อมฐานกระทงครบเลยนะครับ นี่ พอเป็นชั้นที่2จะใช้ดอกพุดนะครับ ชั้นที่2ชั้นที่3ใช้ดอกพุดแต่พับแบบเดียวกันเลยนะครับ จิกตองมา พับครึ่ง แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆหลังคาบ้านแบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วเราใส่ดอกพุด ใส่ดอกพุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทบมาเป็นกลีบชั้นที่1แล้วก็ทบมาเป็นกลีบชั้นที่2นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม <laughs> ทำเร็วไปไหม แล้วก็ใช้ แม็กเย็บอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ของเราทำ24 ชิ้นเหมือนกันก็จะได้อ้อมฐานกระทงครบเลยนะครับ แล้วเราก็เวลาเรามาประกอบเราใช้ตะปูเข็มประกอบ เราก็สับหว่างให้สวยงามนะครับ สับหว่างให้สวยงามเนาะ นะครับ พอฐานชั้นสุดท้ายรัดข้อนะครับ ไม่ยาก รัดข้อเราก็จะฉีกตอง แล้วเราแม็ก นี่แม็กอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเราเปียนะครับ เปียลายตอง เหมือนเปียผมเลย เหมือนเปียผมเลยนะครับ เราเปียไปเรื่อยๆแบบนี้ เปียไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ นี่ แบบนี้ นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ทำให้ยาว ให้ได้รอบฐานกระทงยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆนะครับ พอเราทำเปียไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะได้ยาวๆใช่ไหมครับ เราก็ได้แบบว่าให้มันรอบฐานกระทงนะครับ เนี่ย สามเปียได้3ชิ้นแม็กครั้งหนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้าใครชำนาญแล้ว แต่ว่าถ้าใครเพิ่งหัดทำเปีย1ชิ้นแม็ก1ครั้งเลยนะครับ จะได้แน่นๆแน่นแน่นแน่นๆลิ้นพันกันพี่น้อง <laughs> ของโดนเปีย3ชิ้นก็แม็กครั้งหนึ่ง นี่ ก็แม็ก นะครับ ใครที่ เพิ่งหัดทำก็อาจจะต้องไปเปิดดูใน YouTube ในที่เขาสอนดูจนเข้าใจแล้วค่อยหัดทำเนาะอันนี้ก็คือดนทำเป็นตั้งแต่ดนเรียน มัธยมนะครับดนก็คืองานใบตองทำได้หมดเลยทั้งกระทงทั้งพานบายศรีนะครับ งานมาลัยก็ทำได้นะครับ ลายไทยก็วาดเป็นนะครับ แต่ก่อนแข่งทักษะลายเส้นไทยเนาะอยู่ มัธยมเนี่ยตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 แข่งทักษะลายเส้นไทยนะครับ ตอนประถมก็แข่งทักษะงานใบตองนะครับ มาลัยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ก็ทำให้รอบเลยนะครับก็จะได้เป็นกระทงสวยๆแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข เฮงๆรวยๆสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ